เชื่อมด้วยความร้อนนะครับ ก็เครื่องมือนะครับก็จะมีตัวแผ่นความร้อนแล้วก็หัวเชื่อมนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมได้ตั้งแต่ไซส์สิบถึงไซส์สองนิ้วนะครับสำหรับแผ่นนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใหญ่ขนาดนี้ก็คือต้องเปลี่ยนขนาดแผ่นความร้อนให้ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ประกอบหัวเชื่อมนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นไซส์ยี่สิบห้าหรือว่าหกหุนนะครับแล้วก็ประกอบหัวเชื่อม เข้ากับแผ่นความร้อนลักษณะนี้ จะมีอยู่สามรูนะครับสมมุติวันหนึ่งเราเชื่อมสามไซส์ นะครับพร้อมๆกันเราก็ใส่ไว้เลยยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสอง นะครับหรือว่าสี่หุนหกหุนหนึ่งนิ้วนะครับใส่ไปพร้อมกันได้แต่ถ้าเกิดใส่สองนิ้วเลยเนี่ยจะใส่ได้แค่หุนเดียว
ใช้ไม่กี่ ใช้ใหญ่สุดแค่หกหุ่นใช่ไหมคะ อ่ะก็ใส่ครึ่งนิ้วกับหกหุ่นได้เลย
ครับล็อกน็อตให้แน่นนะครับแล้วก็เสียบปลั๊ก
มีแต่เบาะหลังเนี่ย
นี่ครับนี่คือกุญแจกุญแจกระดาษ
ตัวนี้นะครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเมื่อเสียบปลั๊กเนี่ยไฟจะติดสองดวงนะครับสีแดงกับสีเขียวถ้าเกิดอุณหภูมิถึงนะครับสำหรับการเชื่อม พี พี อาร์ เนี่ยอุณหภูมิจะใช้อยู่ที่สองร้อยหกสิบองศานะครับถ้าเกิดอุณหภูมิถึงปุ๊บเนี่ย
อีกรุ่น
ไฟสีเขียวจะดับ
ติดระดับใช่ไหม
นะครับไฟสีเขียวจะดับเหมือนเตารีดนะครับ ถ้าเกิดพอมันดับปุ๊บ เราก็ใช้งานได้เลย พอมันติดครั้งต่อไปไม่ต้องรอนะครับก็คือใช้งานได้ตลอดเลย เรารอแค่ครั้งแรก ตัวนี้ก็รอประมาณสิบนาที ให้อุณหภูมิถึงนะครับแล้วก็เตรียมนะครับชิ้นงาน แล้วก็มีดินสอมาร์คท่อนะครับตัวอุปกรณ์ท่อข้อต่อนะครับแอลกอฮอล์นะครับผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับความสะอาดก็ ง่ายนิดเดียวผ้าชุบแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ด้วยไหมครับแอลกอฮอล์แค่ไหน
แอลกอฮอล์ทั่วไปเลยครับแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปเลยครับ ที่เขาขายเป็นปี๊บนะฮะ ผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาด
จำเป็นต้องเป็นแอลกอฮอล์อย่างเดียวไหมครับ
แอลกอฮอล์เนี่ยเวลาเช็ดปุ๊บมันจะระเหยเลย นะครับแล้วก็ล้างพวกคราบไขมันได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้มันล้างคราบไขมันไม่ออกนะครับแล้วก็พอเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องหาผ้าแห้งมาเช็ดตามทีหนึ่ง
ทินเนอร์ได้ไหม
ทินเนอร์ไม่ได้ครับเพราะทินเนอร์มันจะมาบางทีมันกัดหัวเชื่อมแล้วก็ตัวทินเนอร์มันจะแรงกว่าแอลกอฮอล์นะครับ ทำความสะอาดทั้งตัวข้อต่อนะครับข้อต่อก็ทำความสะอาดภายใน นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็วัดระยะนะครับวิธีวัดระยะง่ายๆเลยนะครับข้อต่อทุกตัวเนี่ย ได้ครับข้อต่อทุกตัวจะมีบ่าอยู่ข้างใน เห็นไหมฮะจะมีบ่าเหมือน พี วี ซี อะครับก็จะมีบ่าอยู่นะครับเราก็วัดระยะจากบ่ามาถึงตัวปลายข้อต่อนะครับลักษณะนี้นะฮะเอาอะไรทิ่มเข้าไปที่ตัวบ่าด้านใน นะครับแล้วก็จิกไปที่ปลายข้อต่อครับจากนั้นเนี่ย มาวัดที่ท่อ นะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็ขีดไว้ นะครับ ลบลงมาสักมิลสองมิลก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป๊ะเลยเนี่ยมันจะไปชนบ่าเนื่องจากพลาสติกมันขยายตัวเวลาเจอความร้อนนะครับอาจจะลดลงมา สักนิดหนึ่งมิลสองมิลก็ได้ นะครับเพราะพื้นที่ยึดติดมันเยอะอยู่แล้ว
บ่าเนี่ยทุกทุกไซส์ทุกขนาดต่างกันไหม
ต่างกันครับ
ประมาณ
ต่างกัน
สองเซน
ผมไม่ถึงครับไม่ถึงต่างกันนิดหน่อย อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวข้อต่อด้วยนะครับ นะครับเราก็เตรียมชิ้นงานไว้อย่างนี้พอถึงเวลาอุณหภูมิถึงแล้วก็เชื่อมได้ทั้งวันเลยนะครับเราก็จะเน้นเรื่องระยะเน้นเรื่องความสะอาดนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีหน้างานไม่ได้สะอาดอย่างนี้ นะครับเราทำความสะอาดแค่ส่วนปลายครับ ไม่ยุ่งยาก
ลองอันนี้
ครับเดี๋ยวลองนิดนึง
ต้องเล่นต่อ
ครับ
ไม่คลายร้อนเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ความสำคัญของระยะที่เราวัดนะครับไม่เหมือน พี วี ซี นะครับเวลาเราอัดเข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องวัดเราก็รู้ว่ามันดันสุดใช่ไหมครับเอาแรงเต็มที่มันก็สุดแล้วแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดโดนความร้อนปุ๊บเนื้อพลาสติกมันจะเหลว นะครับถ้าเราไม่วัดไว้เนี่ย มันอัดเข้าไปได้เรื่อยๆ นะครับมันให้ความร้อนหลอมเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับมันไม่ได้มีบ่าล็อกไว้เหมือน พี วี ซี นะครับทากาวอัดเข้าไป สุดแรงมันก็อยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยอัดเข้าไปเนี่ยมันโดนหลอมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าดันแรงมาก ดันเยอะกว่า
นะครับ เราต้องหยุด
อย่างเงี้ย
นะครับดันเข้าไปปุ๊บพอถึงที่เราวัดไว้เราก็หยุดแล้วก็แช่ไว้นะครับส่วนเรื่องเวลา
แรงเป็นแรงมากไปหน่อย
ก็จะล็อก
อืม
ส่วนเรื่องเวลานะครับตั้งแต่ไซส์สี่หุน ท่อตัวนี้จะมีถึงไซส์หกนิ้วเลยนะฮะแต่ว่าแต่ละขนาดเนี่ย
ห้า
จะใช้เวลาในการแช่ความร้อนเนี่ยต่างกันนะครับอย่างสมมุติท่อ ตัวนี้ท่อหกหุนนะครับใช้เวลาประมาณแปด แปดวินาที นะครับในการแช่อยู่อย่างนี้ นะครับ ตอนแช่เราต้องดันเข้าไปสุดก่อนนะครับแล้วค่อยนับ แปดวินาทีนับในใจเราก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นท่อไซส์ใหญ่ๆก็เอานาฬิกามาตั้งกันเลย
เอาเอานั้นนะ
นอนเหรอ ไม่ยากพี่นับในใจเพราะว่าอันนี้มันเป็นท่อเล็ก
ท่อเล็กครับ
แปดวินาทีนับหนึ่งถึงแปดแล้วก็ดึงออก
ให้ไปนั่งดูนาฬิกาสักวันหนึ่ง จะได้รู้ระยะห่างของวินาที วันนั้นผมไปผมเชื่อมอย่างเงี้ย นับแค่เจ็ดวินาที ช่างอีกคนบอก เนี่ยผมนับได้ตั้งยี่สิบกว่า พี่นับไงของพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อแป๊บเดียวสามสิบ ตอนแรกผมตกใจผมถามพี่เชื่อมใช้เวลาเท่าไหร่สามสิบ เป็นวิเหรอพี่ ใช่
ได้โอเค
รอแป๊บนึง อย่าง
พี่ลองลองลองเชื่อมนะครับ ลองเชื่อมดูครับ
ได้ได้ยังได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ๋อมันไม่ถึงใช่ไหมอ๋อนึกว่าดูถึงแล้ว
มันมีห้องแอร์ด้วยพี่
อะไร
ครับ
คือมันจะมีไฟบอกนะครับ ถ้าเกิดไฟถึงแล้วเนี่ยมันจะดับใช่ไหม
ครับไฟสีเขียวจะดับ
ครับนั่นคืออุณหภูมิถึงแล้ว
หลังจากเชื่อมต่อเสร็จอะไรเสร็จวิธีการ test อะไรปกติ
ปกติแล้วครับพี่
ปกติค่ะปกติ
ครับปกติแต่ว่าพี่ลองผ่าดูนะมันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเหล็กกับ
เดี๋ยวพอเชื่อมเสร็จจะผ่าให้ดู
พี วี ซี ถ้าต่อผิดนี่คือตัดอย่างเดียว
เอากรรไกรไกร เดี๋ยวเอาต่อที่นี่กัน
ตัดทิ้งอย่างเดียว
นี่นี่อาจจะเชื่อมไม่สวย
แหมตกใจเยอะ
เดี๋ยวจะให้น้องเขาทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าทิ้งท่อไว้นาน แล้วเชื่อมอ่ะมันจะเป็นยังไง แล้วก็ระยะเวลาไม่ถึงแล้วเชื่อมจะเป็นยังไงนะคะ จะได้รู้ความแตกต่าง
คือถ้าเชื่อมแล้วดันแรงเกินเนี่ย หรือว่าหลอมนานเกินเนี่ย ตัวปลายเนี่ย เวลาดันเข้าไปมันจะห่อ
มันจะยู่มันจะตัน
นะครับจากรูหกหุนก็จะเหลือรูสี่หุนนะครับ จากท่อสี่หุนก็อาจจะตันไปเลยก็ได้
mark ก่อนอันดับแรก เอาอะไร mark เข้า
เพราะว่าเราเวลาเราต่อเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่สามารถดูได้เลย ไม่สามารถแบบเชื่อมเสร็จตัดตัดจุดนั้นดูให้หน่อยอะไรอย่างนี้มันมันทำไม่ได้
เหมือนกินน้ำแล้วใช่ไหม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้มงวดตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มเลย
ที่
ตีอุณหภูมิได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการวัดนะครับ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตัวท่ออัดเข้าตัวเมีย หัวเชื่อมตัวเมียนะครับ ตัวข้อต่ออัดเข้าหัวเชื่อมตัวผู้ นะครับ อาจจะอัดข้อต่อเข้าไปสักหน่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยท่อ เนื่องจากว่าข้อต่อมันหนา นะครับ นี่ครับ อัดเข้าไปตรงๆนะครับไม่หมุนนะฮะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็มาอัดเข้าไปที่ ข้อต่อตรงๆนะครับดันเข้าไปตรงๆนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เหมือน พี วี ซี นะครับถ้าเราดันเข้าไปสุดปุ๊บปล่อยมือเป็นไงครับ มันถอยออกใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันนะถ้าเราปล่อยมือปุ๊บมันจะดันท่อออก ต้องจับไว้ให้ตัวเนื้อพลาสติกมันเซ็ตตัว ให้มันเริ่มแข็งตัว สักหน่อยนะครับถึงจะปล่อยมือได้ ลักษณะนี้นะครับบางทีเชื่อมแรกๆอาจจะเบี้ยวนะครับไม่ว่ากันนะครับเพราะมันล็อกไม่ได้อยู่แล้วเหมือน
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลองทำนะวันเนี้ยมันง่ายใช่ป่ะ
พีวีซี พี วีซีผนังมันฟิกใช่ไหมครับมันแข็งเราดันเข้าไปยังไงก็ตรงแต่อันนี้เนี่ยมันนิ่มทั้งคู่เลยนะครับดันเข้าไปต้องสังเกตเอง และอีกอย่างนะครับถ้าเกิด แนวท่อผิดเนี่ยตัดทิ้งอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการวัดไว้นิดนึง ครับเหมือน พี วี ซี นะครับวัดไว้แต่ พี วี ซี สามารถควงได้ ใช่ไหมครับเวลาเราอัดเราควงเข้าไปได้แต่ตัวนี้ห้ามนะครับเนื้อพลาสติกมันจะฉีกดันตรงอย่างเดียวเลยครับถ้าเราหมุนเข้าไปเดี๋ยวเนื้อพลาสติกมันจะฉีก นะครับเพราะมันยึดติดกันด้วยตัวเนื้อพลาสติกมันเอง นะครับไม่ได้มีตัวกลางเหมือนกาวครับเนี่ยครับเสร็จแล้ว เราทิ้งไว้สักพักให้มันเซ็ตตัวให้มันเย็นตัวก็ปล่อยน้ำได้ มือไม่เลอะด้วยครับตัวนี้ เป็นช่างไฮโซไปเลยมือไม่เปื้อนกาวเลย
แต่ระวังมือพองนะอย่าไปแตะแตะเขา
เออ มือไม่เลอะกาวแต่พองแผลเต็มมือเลยพอง
อย่าระวังมือพอง
เออ